เข้าไปอภิปรายไม่ไว้วางใจจัดการเข้าไปสักสิครับ
สวัสดีทุกคน สวัสดีคนสวัสดีทุกคน ช่วงนี้ดร.มัลลิกาจะสวยนิดหน่อยนะคะ และทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ดร.มัลลิกาด้วยค่ะ และเดี๋ยวฉันจะบอกว่าทำไมจึงยุบสภาไม่ได้ทำไมจึงยุบสภาไม่ได้ ฝันกลางวันหลับกลางแดดค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชน แล้วก็ขอแสดงความนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยกับกรณีที่บุคคลผู้ซึ่งไม่มีอำนาจ แต่พยายามดันทุรังใช้อำนาจของคนอื่นนะคะ และขณะเดียวกันนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยกับบุคคลผู้ซึ่งไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ขอแสดงความเสียใจกับบุคคลผู้ซึ่งดันทุรัง แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่สมควร ขอแสดงความเสียใจด้วยกับบรรดาพวกสาวกควายแดง กลับไปเล็มหญ้าเหมือนเดิม ขอแสดงความเสียใจและขอแสดงความเสียใจ รวมทั้งขอแสดงความเสียใจเพิ่มเติมด้วยกับกรณีที่ไอ้พวกไม่รู้จักนะคะ ตอนมีอำนาจเสือกใช้อำนาจในทางที่ผิด แต่ขณะเดียวกันตอนไม่มีอำนาจ เสือกพยายามจับไปใช้อำนาจที่ตนเองไม่มี ในฐานะที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองมาระดับสูงและสูงลิ่ว ดร.มัลลิกาขออนุญาตประกาศให้ทราบว่ารักษาการและปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะคะ ไม่มีอำนาจยุบสภาค่ะ และใครก็ตามแต่ที่ส่งขึ้นส่งขึ้นส่งขึ้นไปถึงตรงไหนก็ตามแต่ค่ะ นั่นเป็นการกระทำที่มิสมควรมิบังควร และเป็นการกระทำที่เอาของเสียไปยื่นให้เพื่อนะคะไประคายเคืองค่ะ ดังนั้นเนี่ยบุคคลผู้ซึ่งนะคะเป็นคณะที่ปรึกษาของสถาบันชั้นสูงนะคะ บุคคลผู้ซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษาก็จะต้องกลั่นกรองค่ะ เมื่อกลั่นกรองจะเอาของเสียขึ้นไปทูลได้จะเอาของเสียขึ้นไปได้อย่างไร บุคคลผู้ซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษาเขาก็กำลังดูกฎหมายอยู่ พอเขาดูมาปุ๊บจู่ๆส่งขึ้นไปคณะบรรดาพวกคณะที่ปรึกษาต่างๆ ทั้งหลายเขาก็จะต้องดูค่ะว่าเป็นของดีหรือของเสีย เมื่อเป็นของเสียเนี่ยใครจะกล้าเอาขึ้นไปนะ แล้วใครนะ ที่ตัวเองไม่มีอำนาจเนี่ยแต่ปรากฏว่าพยายามใช้อำนาจที่ตัวเองไม่มี แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพยายามที่จะดึง พยายามที่จะดึง พยายามที่จะดึง ใครกันนะที่พยายามจะดึงพระมหากษัตริย์ลงมาแก้ไขปัญหา ในสิ่งที่ท่านไม่ได้เป็นผู้สร้างปัญหา ใครกันนะ ไอ้พวกใครนะ ที่มันไม่นับถือเลยเนี่ยใครกันนะ สวัสดีค่ะ ถูกต้องค่ะ บุคคลใดก็ตามแต่ที่ทะลึ่งตึงตังเอาของเสียขึ้นไปสู่ที่สูง คนนั้นเนี่ยก็จะเป็นบุคคลผู้ซึ่งจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมแก่ใจ พรรคเผื่อใครเนี่ย ไม่มีนักกฎหมายตัวยงแล้วเหรอนี่ใช้ไปจนหมดหน้าตักแล้วเหรอ ฮะทำไมถึงใช้จนหมดหน้าตักแล้วเหรอ นักกฎหมายเท่าที่มีก็รู้อยู่ว่าทำให้แพ้มาตลอดเลยไม่ว่ากฎหมายข้อไหนเธอก็แพ้เพราะอะไรเพราะว่าพวกเธอไม่ได้ทำหน้าที่ของนักกฎหมายที่ดีแต่เธอทำหน้าที่ตามคำสั่งของทักษิณแซ่อวยเมื่อพวกเธอเป็นนักกฎหมายที่ไม่ใช้ วิจารณญาณความรู้ทางด้านกฎหมายแต่เสือกทำหน้าที่ตามคำสั่งของบุคคลผู้ซึ่ง พยายามในการที่จะทะลุทะลวงใช้อำนาจในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นก็แปลว่า กฎหมายนั้นๆ คุณก็ไม่ได้ใช้อย่างความเป็นมืออาชีพทางด้านกฎหมายแต่คุณเนี่ย รู้แก่อำนาจทางด้านกฎหมายอย่างผิดดังนั้นคุณก็เลยทำแต่สิ่งที่ผิดสิ่งที่ผิดสิ่งที่ผิดไงโอเคนะคะตามนั้นดร.มัลลิกาขอกล่าว ใช้กฎหมายเพื่อตนเอง และขณะเดียวกัน ใช้นักกฎหมายเป็นขี้ข้าตนเอง และขณะเดียวกันไม่ได้ใช้นักกฎหมายให้เขาเนี่ย ใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถและหลักวิชาทางด้านกฎหมายแต่ใช้นักกฎหมายไปเป็นขี้ข้ามันก็จะต้องผิดอยู่ร่ำไปนั่นเอง จบข่าวดร.มัลลิกาขออนุญาตประกาศว่าจบข่าวการยุบสภามิได้ค่ะและขณะเดียวกันตอนนี้ เมื่อไม่มีพระราชกฤษฎีกาลงมาดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสภาก็จะต้องมีการเปิดโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ การโหวตนายกรัฐมนตรีมึงมีสิทธิ์ในการที่จะเสนอชื่อ ไพ่ใบสุดท้ายคือ จะเป็นคนไหนก็ตามแต่ของพรรคเพื่อไทยก็เสนอขึ้นไปชิงสิคะ ส่วนพรรคการเมืองอื่นจะเสนอใครก็เสนอขึ้นไปชิงสิคะ ส่วน คุณพีรพันธ์จะเสนอตัวเองขึ้นไปชิงก็เสนอขึ้นไปชิงสิคะส่วนคุณประวิตรจะเสนอตัวเองชิงก็เสนอขึ้นไปชิงสิคะส่วนคุณจุรินทร์จะเสนอตัวเองชิงก็เสนอขึ้นไปชิงสิคะถ้ามีสส เสนอชื่อตัวเองขึ้นไปชิง คุณก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเสนอชื่อขึ้นไปชิงแต่ว่าสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร500คนจะโหวตให้ใครเป็นเสียงข้างมากนั้นขึ้นอยู่กับเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่คืออำนาจของปวงชนชาวไทย ซึ่งประชาชนชาวไทยเนี่ย เขาได้ใช้อำนาจนั้นเนี่ยใส่มือสสไปแล้วสสก็ไปใช้วิจารณญาณสิคะสภาไม่ได้เกิดเดดล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ เห็บเนี่ยโดดออกจากหลังหมาซากเน่าหมาหมดแล้วเนี่ย แต่ปรากฏว่าไปเนี่ย จัดตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย ไปรวมเห็บกลับมาไม่ได้เนี่ย จะมาชิงยุบสภามันไม่ได้นะคะคุณไม่มีอำนาจนั้น ดิฉันขออนุญาตกล่าวสั้นๆง่ายๆมีอะไรที่ไม่เข้าใจไหมคะยกมือขึ้นค่ะ มีใครที่ไม่เข้าใจยกมือขึ้นค่ะใครไม่เข้าใจสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดให้กด2ส่วนใครที่เข้าใจสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดให้กดเลข5 2ตัวค่ะ ใครที่เข้าใจสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดให้กดสมน้ำหน้าเลข5 2ตัว55 55 55 55 55 55 ใครที่เข้าใจสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดเรื่องที่ว่า ไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ รู้จักไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ไหม ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ตัวจริงทำแทนอำนาจนั้นไม่ได้ค่ะ การยุบสภาเป็นอำนาจของบุคคลผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นค่ะ ส่วนบุคคลผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน เขาเรียกว่าแทนค่ะ บุคคลผู้ซึ่ง เป็นรักษาการเขาเรียกว่ารักษาการค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่า เขาให้รักษาการเขาให้ทำแทนเขาไม่ได้ให้ไป ตะลิบึกตะลึกบึกตะลึกบึกแทนค่ะ เข้าใจที่พูดนะคะ สมมติว่าเพื่อนเอาเมียมาฝากไว้ เขาฝากไว้เฉยๆมึงก็แค่ เปิดปิดประตูรถให้เมียเพื่อนเนี่ยได้ไปนั่งหาข้าวหาน้ำให้เมียเพื่อนได้กิน แต่มึงไม่สามารถที่จะไป ตะละแกบตะละยับตะละยับเมียเพื่อนได้ค่ะโอเคนะคะเก็ตไหมคะ ไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ค่ะ ใครยังไม่เข้าใจอีก จะขออนุญาตเปลี่ยนภาษาด็อกเตอร์ให้เป็นภาษาคนแล้วถ้าเกิดคนฟังยังไม่เข้าใจมันจะมีควายมาฟังอยู่ด้วยดิฉันจะเปลี่ยนภาษาคนให้เป็นภาษาควายให้เข้าใจง่ายๆนะคะระดับทุกชนชั้นการศึกษาจะเข้าใจตรงกันหมด นะคะไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ถ้าไม่เข้าใจอีกก็หมายความว่าเหมือนเพื่อนเอาเมียมาฝาก มึงสามารถที่จะเปิดปิดประตูรถให้เมียเพื่อนเนี่ยได้ขึ้นลงเท่านั้นแต่มึงไปเย็บเมียเพื่อนไม่ได้ มึงจะไปสละเอบเมียเพื่อนไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจใช่ไหมคะ มึงจะไปสละเอบเมียเพื่อนไม่ได้เลย เพราะว่ามึงอะ ปฏิบัติหน้าที่ แทนแต่เขาให้ทำแทนในสิ่งที่มึงทำแทนได้แต่มึงจะไปสละเอบเมียเขาเนี่ยไม่ได้ ไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ ไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ กูมันเพลงมันร้องยังไงวะ เข้าใจไหม คือเผื่ออันนี้ต้องพูดทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่ารัฐบาลต้องพูดเผื่อบรรดาพวกควายควายไม่เข้าใจก็ต้องใช้ภาษาควายด้วย นะคะบางทีภาษาคนเนี่ยควายจะไม่เข้าใจเราก็เลยต้องแปลงภาษาคนให้เป็นภาษาควายด้วย โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าเปิดสภาค่ะทำไมล่ะก็สภามันเปิดได้อยู่ สภามันไม่ได้เกิด deadlock ไอคนที่เกิดปัญหาคือแพทองทุย ไอคนที่ทำให้ 11 เสียง 11 ล้านเสียง ของประชาชนแม่งโคตรไม่มีความหมายเนี่ยก็คืออีแพทองทุย และคนที่ทำให้ศรัทธาประชาชนเนี่ย หมดลุ่ยเลยก็คืออีแพทองทุย เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเพื่อใครเนี่ย หรือเพื่อใครก็ตามเนี่ย จะด่าคนอื่นเนี่ย ว่าไม่มาร่วมกับตน ไปด่าเห็บหมาที่กระโดดออก ว่าไม่มาร่วมกับตนไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มึงต้องไปดูซากหมามึงก่อน ว่าซากหมามึงอะทำไมมันเน่านัก เข้าใจใช่ไหมคะ มึงต้องไปดูซากหมาเน่ามึงก่อน นะคะ มีคนบอกว่าพูดเพราะๆไม่เป็นเหรอ พูดเพราะๆเป็นค่ะ แต่ขณะเดียวกันมันไม่สนุกปากอะค่ะ คุณพี่หนักกระบาลหัวคุณพี่มากเหรอคะ ดิฉันจะพูดเพราะหรือพูดไม่เพราะ คุณพี่สะดวกฟัง คุณพี่นั่งฟังค่ะ คุณพี่ไม่สะดวกฟัง คุณพี่เอาหัวแม่มือสไลด์แล้วก็ออกไปนะคะ จบนะคะ นี่คือดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ค่ะ เป็นโชว์การพูดของดรมัลลิกา ไม่ใช่โชว์การพูดของโคตรพ่อโคตรแม่คุณพี่ค่ะ คุณพี่สะดวกฟังนั่งฟังนะคะ คุณพี่ไม่สะดวกฟัง เอาหัวแม่มือก็ได้ค่ะ สไลด์แล้วก็ออกไปนะคะ TikTok มีในโลกใบนี้ประมาณ 2,000 ล้าน account ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพี่จะไปดูใครก็ได้ไม่ต้องดูดรมัลลิกาจบนะคะ ไม่ต้องมานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรตินะคะ คุณพี่ จบไปนะคะ คุณพี่พอจะชัดเจนไหมคะ สะดวกอยู่อยู่ค่ะ ไม่สะดวกอยู่คุณพี่เอาหัวแม่มือสไลด์แล้วก็ออก ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นการทอล์กโชว์ การเมืองที่สนุกที่สุด ในโลกใบนี้แล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นทอล์กโชว์การเมืองบ้านเมืองที่จะสนุกเท่ากับดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์แล้วค่ะ ดรมัลลิกาเป็นชื่อดิฉันไม่ใช่ชื่อคุณพี่ค่ะ วาไรตี้เป็นความหลากหลายค่ะ ทอล์กคือการพูดโชว์คือการแสดง นี่เป็นการแสดงการพูดของดิฉันดรมัลลิกาค่ะ ไม่ใช่เป็นการแสดงการพูดของโคตรพ่อโคตรแม่คุณพี่ค่ะ คุณพี่อยากจะให้พูดเรียบร้อยไปสั่งสอนโคตรลูกโคตรหลานคุณพี่ นะคะ ไปสั่งสอนลูกหลานคุณพี่เองค่ะ ไม่ต้องมาส่งสอนส่งสารไม่ต้องมาสั่งสอนลูกหลานชาวบ้าน โอเคนะคะ จบค่ะตามนั้น แม้ที่อีเต้นอีตู่พวกนั้น เผาบ้านเผาเมือง กักขละ สาระไม่มี เผาไปเลยครับพี่น้องผมรับผิดชอบเองไอ้เลวชาติชั่วดูนี่นั่น กักขระ เกกมาเลเกเรคุณพี่รับได้เนาะปะโถเอ้ยเต็มสองรูหูกูเลยตอนที่กูมอนิเตอร์ปี53อ่ะแต่ที่ดร.มัลลิกาพูดจาเอะอะมะเทิงเสือกทำเป็นรับไม่ได้อีกระแดะ ความจริงอ่ะฟังที่สิ่งเดียวที่ดร.มัลลิกาพูดเนี่ยความจริงมึงอยากฟังเรื่องตอแหละมึงไปที่อื่นเลย อยากฟังความจริงนั่งนิ่งๆแล้วก็ฟังแล้วก็ฟังฟรีอย่างมีเกียรติด้วย แต่อยากจะฟังเรื่องตอแหละมึงไปฟังทางอื่นเลยเรื่องตอแหละไปฟังทางอื่นเลยจ้าเรื่องตอแหละเนี่ยอยู่นู่นค่ะถนนเพชรบุรีตัดใหม่ตอนนี้ยังย้อมใจกันไม่สิ้นสุดเลยเรื่องตะแหละตะแหละอะ เรื่องตะแหละคือเรื่องอะไรวะเรื่องตอแหลอะ เป็นคนก็ไม่ใช่ควายเป็นคนก็จะไม่ใช่ควายเป็นคนก็จะไม่ใช่ควายวะวะ เป็นคนก็ที่ไม่ใช่ <laughs> กูแต่งเพลงใหม่อีกแล้ว เป็นคนแค่ที่ฉันไม่ใช่ควายเป็นคนแค่ที่ฉันไม่ใช่ควายว้าวว้าใครก็ได้เอาดนตรี AI ไปลูปให้หน่อยฉันแต่งเพลงใหม่ เป็นคนแค่ไม่ใช่ควายเป็นคนแค่ที่ฉันไม่ใช่ควายเป็นคนแค่ที่ฉันไม่ใช่ควายวะวะ เป็นคนแค่ที่ฉันไม่ใช่ควายเป็นคนแค่ที่ฉันไม่ใช่ควายวะวะ อะไรก็ตามแต่นะคะ ช่วงนี้เป็นรายการดร.มัลลิกาเปิดขึ้นมาแล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่วงนะคะดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ประมาณสัก1ชั่วโมงและตอนนี้รายการดร.มัลลิกาสนับสนุนโดย ดร.มัลลิกาเวลเวทลิป